กลิ่นอวัยวะเพศของเพศชายและเพศหญิงเนี่ย
อืม อืม
ปกติหรือว่าไม่ปกติเนี่ย มันจะแยกยังไง
อืม ของผู้ชายของผู้หญิงเราอะเนาะ เออ มันมีกลิ่นอยู่แล้ว มันไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่ไม่มีกลิ่นเลย
อืม
อันนี้ไม่ใช่นะ แต่มันจะมีเป็นกลิ่นธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะๆ
ที่เป็นกลิ่นแบบไม่ได้หอมแบบว่าเหมือนดอกไม้หรือไม่ได้เหม็นเนาะ
<chuckles>
แต่มันเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่ามันก็เป็นกลิ่นที่เหมือนเป็นกลิ่นฟีโรโมน เหมือนกลิ่นตามร่างกายของเรา ซึ่งในแต่ละคนน่ะ มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะ เออ แต่มันเป็นกลิ่นที่มีกลิ่นนิดนึง
ค่ะ
แต่ไม่ได้เหม็น คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า
อือ ๆ
เฮ้ย มันมีกลิ่นเหม็น มันแบบดมหรือมันสูดไปแล้วมันแบบอึกนิดนึงอ่ะ มันหยุดหาย กั้นหายใจนิดนึงอ่ะ แสดงว่าอันนี้ผิดปกติแล้ว เช่นมันมี เอ่อ บางทีเนี่ย เวลาที่การทำความสะอาดอะค่ะ ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ อย่างของ ของผู้ชาย อย่างคนที่ไม่ได้ขลิบเนี่ย บางทีมันจะทำความสะอาดยาก
อืม
มันจะมีเรื่องของขี้เปียกใช่ไหม
ค่ะ
ที่มันไปหมักหมมอยู่ตรงบริเวณนั้น
อา ๆค่ะ
เนี่ย มันก็จะเป็นกลิ่นจากตัวขี้เปียกตรงนี้ค่ะ
ๆ
ซึ่งก็อาจจะทำให้ส่งกลิ่นออกมาได้นะ ซึ่งไม่ได้เป็นกลิ่น ไม่ได้เป็นกลิ่นที่หอมแน่นอน ก็จะมีกลิ่นนะคะ หรือของผู้หญิงเองนะคะ ของคุณผู้หญิงเองเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย พวกเขาเรียกว่าการหมักหมมพวกนี้มันจะไปอยู่ตรงบริเวณแคมเล็กนะคะซึ่งของบางคนน่ะ
ค่ะค่ะ
มันจะมีกลีบ มีการแบบทับซับซ้อนมากเลยค่ะ
เออ มันมีซอกหลืบของมันอะเนาะ <chuckles>
มันมีซอกหลืบของมันเออ เราแล้วมันก็ต้องพยายามแบบล้างนะคะ
ค่ะอา
ตามซอกตามมุมนะคะเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงหนังหุ้มคลิตอริส อ่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันก็คือเหมือนแบบหนังหุ้มปลาย เอ่อ องคชาตของเพศชายอะค่ะ เออ ก็ต้องทำความสะอาดดีๆตรงนั้นนิดนึงเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ พอสะสมเนาะ มันก็จะมีกลิ่นออกตามมานะคะเนาะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ
อืม
อันนี้เป็นจากการที่ โอเค ในเรื่องของการทำความสะอาดอะค่ะ มัน มันไม่ดีนะคะ ไม่เพียงพอ แล้วก็จะต้อง
ค่ะ
เอ่อ ดูแลรักษานะคะ ในเรื่องของสุขอนามัยนะคะ ที่ดีขึ้นเนาะ นะ ส่วนถ้าเกิดว่าเรามีการติดเชื้อนะคะ อ่ะ ผู้หญิงนะ เวลาที่มีการติดเชื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรานะคะ หรือว่าพวกโปรโตซัวต่างๆเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของตกขาวผิดปกติ อืมแล้วตกขาวผิดปกติเนี่ย
อา
มันก็จะส่งผลในเรื่องของกลิ่นแน่นอนนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีในเรื่องของตกขาวที่เป็นสีเขียวนะคะ สีเหลืองเนาะ หรือว่าเป็นขาวขุ่นแบบเหมือนแบบเหมือนโยเกิร์ต
อืม
เหมือนนมบูดอย่างเงี้ยที่มันออกมานะคะ แล้วมันก็จะมาด้วยกลิ่นนะ อันนี้ก็คือต้องไปหาคุณหมอแล้วค่ะ แล้วก็ไปดูว่า คือเอาจริงๆตกขาวทุกอย่างอะ คนไข้อะชอบจะคิดว่า เออ เวลาที่มีตกขาวผิดปกติ หรือคันช่องคลอดหรืออะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นเชื้อราค่ะ แต่มันไม่ได้เสมอไปคือหมายถึงว่าการไปซื้อแบบ
อา
เออ ขอซื้อแบบไปซื้อยาเหน็บช่องคลอดแบบเชื้อราอะไรเงี้ย โอเค มันง่ายเนาะ ไปซื้อที่แบบร้านขายยาก็ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งที่เรามีตกขาวผิดปกติแล้วเราจะเป็นเชื้อราไง เพราะฉะนั้นน่ะหมอคิดว่าถ้าเกิดว่าโอเคเรามั่นใจว่าเป็นเชื้อราเป็นสีขาวคัน อ่ะโอเคซื้อยาสอดได้ แต่เมื่อไหร่ที่สอดแล้วมันไม่หายหรือเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นเชื้อราหรือเปล่า
อืม
เราต้องไปหาคุณหมอค่ะ แล้วคุณหมอเขาก็จะมีการตรวจนะ เอาตัวตกขาวเนี่ยไปตรวจ แล้วก็ดูว่ามันเป็นเชื้ออะไรกันแน่
อา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบคทีเรีย แต่เราทานเราแบบใช้ยาฆ่าเชื้อรา มันก็ไม่ตายไง มันไม่หายเออถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เออ
ค่ะ ผิดโรคเนาะอืม
มันผิดโรคไง มันฆ่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือไปตรวจจะดีที่สุด ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เออ ลอง ลองใช้แล้วไม่หาย หรือว่ารู้สึกว่า เออ มันมีการผิดปกติเนาะ อันเนี้ยก็จะต้อง ต้องต้องต้องไปหาหมอ ซึ่งกลิ่นกลิ่นอ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ ติดเชื้อ
อืม
กลิ่นเวลาที่เรามีอะไรติดเชื้อเนี่ยเอาไม่ว่าจะเป็นข้างนอกมันก็จะเป็นกลิ่นเหม็นเนาะซึ่งบางคนก็จะบอกว่าเหม็นเหมือน
ค่ะ
เหม็นเหมือนอะไรอะเหมือนปลาเน่า
เออเหมือนน้ำปลา
หรือเหม็นเปรี้ยวเหม็น
เหมือนปลาเค็มเหมือนอะไรอย่างงี้นะ
ปลาเค็มอะไรเงี้ยซึ่งเอาเป็นว่ากลิ่นอะมันเป็นมันเป็นกลิ่นที่มันจะมีอะไรที่แบบได้หลายหลายกลิ่นมากเลยแต่เป็นกลิ่นที่มันแบบ เออเราสูดปุ๊บเราเราแบบกั้นหายใจอะ
อืม
อันเนี้ยคือผิดปกติแล้วเนาะส่วนของคุณผู้ชายจะไม่ได้มีในเรื่องของตกขาวอืมแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขามีในเรื่องของแผลนะคะอ่ะหรือมีการติดเชื้ออ่ะมันก็จะมีในเรื่องคือของคุณผู้ชายเขาจะเหมือนแบบเป็นในเรื่องของมีบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศมากกว่าบริเวณน้องจูของเราเนี่ยมากกว่านะคะแล้วก็พอมีแผลมันมีการอักเสบบางทีมันเป็นแผลแล้วมีติดเชื้ออ่ะโอเคก็อาจจะมีส่งกลิ่นอะไรพวกนี้ได้นะคะแต่ว่าเรื่องกลิ่นแบบ
ค่ะ
ปลาเค็มอะไรจะไม่มีของคุณผู้ชายจะไม่มีหรือบางคนเนี่ยมีเหงื่อเยอะอ่าโดยเฉพาะในคนที่น้ำหนักเยอะใช่ไหมคะแล้วก็มีการทำงานของต่อมเหงื่อซึ่งตรงบริเวณจิ๋มของเราอะค่ะมันก็มีพวกรูขุมขนเนาะแล้วมีต่อมเหงื่อพวกนี้เหมือนกันบางทีเนี่ยเขาก็จะมีเหงื่อออกมาเยอะอ่ะเหมือนเหงื่อที่รักแร้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่งกลิ่นถูกไหมแล้วเหงื่อตรงนะคะตรงจิ๋มของเราเนี่ยมันก็ส่งกลิ่นได้เหมือนกันแล้วมันก็อับด้วยเนาะมันเป็นอะไรที่มันอับมันไม่ได้มีการระบายอากาศคือหมายถึงว่ารักแร้เรายังแบบใส่เสื้อแขนกุดแบบระบายอากาศได้แต่ว่าตรงจิ๋มเราอะเรามันระบายอากาศไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา อา ค่ะ อือ ๆ ๆ ค่ะ
บางทีก็จะเป็นกลิ่นอับกลิ่นแบบ กลิ่นเหม็นจากเหงื่ออะไรพวกนี้ค่ะซึ่งก็ถ้าเกิดว่าในคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีการใช้พวกเอ่อการฉีดนะคะสารนะคะเพื่อไปลดการทำงานของต่อมเหงื่อต่อมกลิ่นได้
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ๆ
รักคืออะไร